ต้อนรับสู่ช่อง kaphrao VS roblox นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Grow Garden กันนะคะ มันอัปเดตแล้วนะทุกคน
เราเข้าสุดเลย
โอ้ยเราก็มาซื้อไข่อันใหม่เลย แล้วอัปเดตแล้วมาเราก็มาซื้อไข่อันใหม่เลย
วันที่สิบสองสองเพา
น้องเรากำลังจอยมา จอยมาอยู่ใช่ไหมปุ้น
ซอยแล้ว
โอ้ยโอ้ยเสียงมะนาว
ซอยเลย
อันนี้
ซอยเลยครับ
เฮ้ยคนกดหัวใจห้า
น้อง
ว้ายเสียงอะไรวะเสียง อู้ หัวใจแทบวาย
อะไรอ่ะ
อันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ย
ฟ้าผ่า
อันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์มิถุนา
เห็นไหม
แล้วทำไมมันอัปเดต วาย น้องเราก็ตกใจนะฟ้าผ่าในตอนนี้ดึกดี ปกติฟ้าผ่ามันจะมาพร้อมฝนตกไม่ใช่หรอ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
โอ๊ยมันวางไว้ตรงนี้ไม่ได้
ฟ้าผ่า
อ้ายมันผ่ากระหล่ำปีเราทุกคน ทุกคนมันผ่ากระหล่ำปีบ้านเราว่ะ
กะเพรา ข้าวปูมี
มีอะไร
หัวระบายยักษ์ ฮาดูดีดี
โอ้โหปุ้นมีโทเมโต้ยักษ์เหรอ
ดูดิไม่ใช่โทเมโต้
มันคือโปเตมันคือมะเขือเทศยักษ์ไง potato อ่ะ
เชียร์กับกะเพรา
เจ้าก็มีอ่ะ
มันจะมีใหญ่กว่าเพรานะจ๊ะนักหนา
เอ้ยอย่าอย่าก้าวมี Amber Lily ใหญ่กว่าข้าวปุ้นมี Amber Lily เล็กกระเจ็ดเดียว
เดี๋ยวโดนใช้ได้เลย
มัวฮ่าฮ่า เฮ้ย เราไปดูก่อนที่ไข่เราเปิดได้ยังทุกคน
โอ้ย
ไม่ใช่ ไข่แมลงปอยังไม่เปิดเลย
เขาคนคนขายมันมันอมจุกนมอ่ะ
มันไม่ใช่จุกนม มันคือจมูกหรือมันคือ accessory จ้ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะน้องเราแบบ Amazing Thailand มาก พูดผิดอย่า เปิดเสียงให้แล้วเนาะ เขาพูด มันซื้อไม่ได้
เขาก็ซื้อ
เขายังไม่เอามาขายมันไม่
เขาก็ซื้อแครอทไปเยอะนะไม่ซื้อ
เราซื้อแครอทมาทำอะไร
ซื้อ ซื้อแครอทไปทุบ
เพิ่มเสียงเพื่อความ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ
เขาก็ซื้อแครอทไปทุบหัวเพื่อน ซื้อแครอทไปทุบหัวเพื่อน
อืมมันยังไม่ถึงเวลาเลย เฮ้ย กำลังจะถึงเวลาแล้ว เราแล้วเราคือเราเตรียมผลไม้ฤดูร้อนไว้ตั้งเยอะแน่ นี่แตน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  เราเตรียมผลไม้ฤดูร้อนไว้เยอะมากทุกคน ครับผู้มายืนรอเวลาเร็ว เราจะมา เอ เอฟ เค รอเวลาหมดกัน
อยู่ไหนอ่ะ
ห้ามมีเสียงนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนดูหนัง มาแล้ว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  โอเค
ทุกคน มาแล้ว
<laughs>
เราจะเอาผลไม้ที่เรามีใส่ให้หมด หลบหน่อย หลบหน่อย
อ้าว เยอะ
หลบหน่อยปุ้น เดี๋ยวก็เขากดผิด อ่า ใส่ทุกคนใส่
ใส่เยอะจัง
ใช่ ยิ่งใส่เยอะยิ่งได้แต้มเยอะนะ ตอนนี้ยังระดับคอมมอนอยู่ ปุ้นหลบหน่อย ไม่เล่นนะ ปุ้นหลบ หลบหน่อย เราใส่ หลบ ปุ้นหลบ
ของเยอะจัด
โอ้ยกระตุก กระตุก กระตุก มันเยอะไง มันเยอะ เอ้ย ใส่ทุกคน
โอ้เมื่อไหร่มันล้นมันมันจะล้นเลยเนี่ย
เห็นไพแอปเปิลยักษ์ที่กะเพราถือเมื่อกี้ไหม
เห็น
พายุ
นี่พายุพายุทิ้งเผาทิ้งเผาไปเลย
จะหลักร้อยแล้วที่กะเพราเตรียมมา หลักร้อยแล้ว ทำไมมีแค่เราคนเดียวที่ทำอ่ะ ไม่มีคนช่วยเลยว่ะ
อย่าพูดคำโอยอายา
ไม่ใช่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นโม
ว่า
เก็บไพแอปเปิลนะคะทุกคน เราก็รีบเก็บแล้วไปเลย รีบเก็บเลย
เพราะ
โอ้ยหัวติดหัวติด
เพราะ
หัวติด หัวติด อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะอะไรวะ
เราก็ต้องเอาไปใส่ไงนี่ โอ้โซชื่อเอ้ยโจโด อาชิชานาอิกาดา กุกิยากิยานากิกาดารา นี่อะไร อันนี้คือผลไม้เรา จะจะต้องเป็นผลไม้ฤดูร้อนเท่านั้นนะทุกคน ไป let's go เรามีเยอะเลย
ยานะ เออเออ
เออใส่
อืม
สองร้อยกว่าแล้ว สู้ ไปเอาเพิ่มไปเอาเพิ่มทุกคน เฮ้ยในกระเป๋าเรายังมีอยู่ในกระเป๋ายังมีอยู่ทุกคน เออ เราจะต้องเอาให้เยอะกว่าเดิม ต้นกล้วยโตยังเนี่ย ต้นกล้วยยังไม่โตเลย เออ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  ตึงกุ้งตึงตึงแตง เสี่ยววายใช้ใจเย่ เอ้ยเอ้ยกล้วยโตแล้ว เดี๋ยวเราเอากล้วยไปใส่ เออเก็บแค่บานาน่า
ไม่อยากได้บานาน่าซีดอ่ะ
อันอะไร ขำฮาฮาอะไร นี่ใส่ อึบอึบ อึบ เอ้ย เราได้เยอะกว่ารอบที่แล้ว
บูฮ่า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  บูฮ่าฮ่าฮ่า
ครับปุ้นอย่าเพิ่งงูฮาฮาปุ้นไปเก็บกระหล่ำปีสีขาวบ้านปุ้นมาใส่ก่อน
บุญเล่นกระหลับไปสีขาวจ้าบริจาค
ปุ้นมีกระหล่ำปีขาวกะเพราเห็น
ผู้รู้จักกระหล่ำปีไหนอ่ะ
สีขาวอ่ะ ที่คล้ายๆเม่นอ่ะ ไว้ติด
ขาว
โอเดโอเดโมเทโมเท เรามีไข่เต็มบ้านเราสามารถวางไข่ได้ห้าฟองทุกคน
ไม่กระหล่ำปีแค่ พูดเอากระหล่ำปีมาเลย
กระหล่ำปีสีขาวๆนะ
ขาวขาว
ไม่ใช่ว่ากระหล่ำปีบ้านปุ้นสีแดง
ขาว
เออแดง
สีแดงปักทอ
เอ้ยขาว ขาวขาว ปัดโทเอ้ย เอ้ย pineapple rainbow เหรอ ได้เยอะแน่ ไปไปไปเร็วไปเร็วทุกคน เราไปใส่ เวลายังมีอยู่ เวลายังมีอยู่ มันมีจัดเวลาด้วยนะ เอ้ย อะ เอ๊ะ
หนูว่าลูกเอาแครอท
อันนี้เออ
แครอท
แครอทไม่ได้ ปุ้นต้องเอาผลไม้ฤดูร้อน
เราไม่รู้แล้วคืออันไหนอ่ะ
แบบอย่างเช่น รู้จะอธิบายยังไงแล้วครับปุ้นไม่มีผลไม้ฤดูร้อนเลย ครับปุ้นมีแต่แตงโม เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเก็บได้เนี่ย
โอเค
ข้าวปุ้น ถ้าปุ้นมีแตงโม ปุ้นก็เอาแตงโมไปใส่ ถ้าข้าวปุ้นมี กะหล่ำขาว ข้าวปุ้นก็เอาไปใส่กะหล่ำปีสีขาว ข้าวปุ้นมี
พูดหาไม่เจอแล้วเนี่ย
กะหล่ำปีสีขาวอ่ะ
ก็แบบปี
เออ กะหล่ำปีสีขาว ข้าวปุ้นก็มีจ้า
ก็แบบ
ขอดูก่อนดีฟักทองบ้านเราโตยัง เออ shop restock ไปดูก่อนดิ มินาซาโกอาริกาโตคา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 วาอิ ตึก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  ตึกตึกตึก Pineapple rainbow ว้าวเราไปถามราคาก่อนเลยถ้าราคาดีเราขายนะคะ อะไรราคาดีเราขายหมด ไม่เอา
เก็บพายปูยาก
ราคาไม่ได้ ราคาดีสำหรับเราคือหลักล้านขึ้นไปนะคะ หลักแสนขึ้นไป เฮ้ยหลบหน่อยเบ เย้ได้เยอะซะด้วยสามร้อยกว่าแล้ว โย่ bro ทุกคนมาช่วยกันใส่เร็วเราได้เยอะกว่ารอบที่แล้ว โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยเขาปุ้นขุดอะไรอยู่ เขาให้มาช่วยกัน เขาให้มาช่วยกัน แต่น้องเรานะคะ ขุดหลุมเล่นนะคะ ลบต้นไม้เหรอเนี่ย น้องเรามีนกด้วยนะ นกสีขาวน้องไปเปิดมา ปะอาปังปุ่งเป๊ะอาปักปุกเป๊ะอาปักปักปัก เฮ้ยยังมีเวลาอยู่
พาดูพาดูเบคอนดิ
โบซาเสียงเบาๆหน่อยปุ้น เอ้ยทำไมของข้าปุ้นน้อยจังแต่ของ kaphrao เป็นร้อยแล้วอะ
เบคอนเยอะมาก
ข้าปุ้นปุ้นไม่ได้ใส่ไง ปุ้นดูของเผาดิ โหหลักร้อยแล้วนะเนี่ย common อยู่เลย
เออเยอะจัง
ทำไมเรายังระดับ common ล่ะ เฮ้ย นี่มัน Amber Lily ดองฟ้าผ่าเราไปขายก่อนเลย ราคาแพงแน่ทุกคน ดูดิ น้องเราอยากให้อยากให้เรากดผิด เฮ้ย เรามีหนึ่งหนึ่งจุดสองพันล้านแล้ว ดูดิ หน้าหมันไส้น้องเรามาก
อะไรกิน
น้องเราอยากให้เรากดผิดเพื่อน้องเราจะได้เอาไปขาย
เขาก็จะขายกระดาษไม่ก็จะขาย
ขายกระดาษอะไร
ขายศาสตร์
สัตว์เลี้ยงครับปุ้น เอ้ยจะหมดเวลายังเนี่ย เฮ้ยรีบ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 เดี๋ยวหมดเวลาอ่ะนกคูกนกคูกย่างเดี๋ยวอย่าบังเดี๋ยวจับไปทอด
<laughs>
เดี๋ยวจับไปกินเลยทอดแล้ว
ถ้าพูดพูดพูดเก็บผักกาดยากอะ
เอ้ยแล้วเราเอาสตรอเบอรี่ทองมาทำอะไรเนี่ย
เอาว่าเก็บผักกาดยากอะเก็บผักกาดให้หน่อยดิ
เก็บเองดีกระทำคลิปอยู่ โอ้จะ แปลวันนี้เราก็แบบทำคะแนนได้เยอะแล้วนะทุกคน แสดงว่าเราเก็บผลไม้มาร้อยกว่าอันแล้วดิ
เออค่ะแตงโม
เดี๋ยวเราเก็บผักกาดให้น้องก่อนนะทุกคน น้องเราเก็บผักกาดไม่ได้ ผักกาดมันอยู่นี่ปุ้นไปเก็บอะไรตรงนู้น
เขา
ชูกระต่าย เฮ้ยของเขาทำแบบปุ้นมีเพลงว่ะ เก็บไม่ได้ มา sigma boy sigma boy เก็บไม่ได้ ยังโตไม่เต็มวัยเลยให้เก็บซะแล้ว โอ๊ยไม่ได้ต้องรีบต้องรีบเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเดี๋ยวพูด ที่เรายืนอยู่บนต้นกล้วยแล้วเนี่ย
อะ
งงซะแล้วตัวเอง
สอบ restock
shop ยังไม่ restock
เมื่อกี้สอบมา restock อ่ะ
ปุ้นอ่านไม่ออกแล้วเปล่า shop มันยังไม่ restock เลย
ฮี
เอ้ยทำเสียงดีๆ น้องเราเป็นผู้หญิงนะคะ แต่น้องเราแต่งเป็นชาย อย่างเช่นสมัยก่อนอะน้องเราเป็นคนพิมพ์เองว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง kaphrao VS เราบอกด้วยน้องเราเป็นคนพิมพ์เอง
อยากขายสัญญาขายสัญญาขายสั
เอ้ย จะหมดเวลาแล้วทุกคน รีบรีบซ่อมมือ
หมดจังหมดเวลา
เบาๆอย่าอย่าหมดเวลาอยากได้ของเยอะๆเขาปุ้นที่มันหมดเวลาเร็วกว่าเขาไม่ได้ของอะ
จนหมดเวลา ไม่ได้
เบคอนก็มั่วใหญ่ เอ้ย จะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลา
เขาปุ้นเสียงเบาๆได้ไหม เถอะ โอ้ยทุกคนมันดีดีโดกระเด็นเราเลยอะ
เด็ดดิโดกระเป๋ากระทะเหรอ
แบบต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเราแบบเสียงดังอะ น้องเรายังเด็กอยู่ แต่เขาปุ้นก็เสียงเบาๆพยายามเสียงเบาๆนะ
เออ
เราลง YouTube เราจะต้องลงดีๆ
เออเออ
โอ๊ย เก็บสกราสักมา ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
เขาเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงอะไรไหม
ตึงตึงเขาบุญขายอะไรอ่ะ
เขาขายผี
จะหมดเวลาแล้ว
ไปกินที่ขายผีโทษที
รีบสองหนึ่งอ้า
เขาเขาไปยี่ฟ้าผ่าใส่หัวเขาพูดอะ
ไม่ทัน
ในเกม
ทุกคนไม่ทันว่ะ อันนี้อะไร อันนี้ต้นอะไรเนี่ยอะโวคาโด
โบคาโด บิ๊กอะโวคาโด
ซื้อ ซื้อ
ไอเบ
จัดเต็ม
เดอร์ บิ๊กอะโวคาโด
จัดเต็ม แต่เราเสียดาย อันนี้เราก็มีเลย ไอก็มีโบรไม่ต้องมาอวดเลยจ้ะ
ไอก็ไม่บอกไม่ต้องมาอวดเสือ
เอ้ย ใครมีคนไทยไหม
ไม่มี
ในเซิร์ฟนี้ คนไทยก็ดีนะ ดีกว่าไม่มี เสียงใครลบ
ไม่รู้
อะไร ทุกคนเราจะพาไปเยี่ยมบ้านน้องเราในปลูกสวนนะคะ แต่แต่แดงกำลังโหนบาเป็นลิงเลยทุกคน
ไอ้นี่นี่
เรากดไลค์ให้น้องยังไงเนี่ย กดไปแล้วมา โอ้โห หันหลังมา มัน Amazing Thailand มาก เฮ้ยทุกคนนี่คือต้นอะไรอ่ะ อ่ะแอปเปิลเขียว ต้นกีวี บ้านคุณมีกีวีด้วยเหรอ ตึ๊ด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  เขาปุ้นจะให้ของเผาหรือ
ไม่ไม่ได้ให้
เฮ้ยให้ให้ให้ไอ้กระเด็นดีดีโดแล้วอ่ะ
บอก
เขาปุ้นพยายามอย่าขำเยอะนะรำคาญมากๆเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มันมีสติกเกอร์เรนโบว์อ่ะเราเห็นหลายรอบแล้วว่ามันมีอ่ะ
อายไม่ต้องมาให้
แต่แต่ที่เราเห็นคือตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดคลิปไงแล้วตอนตอนเนี่ย
นะ
เห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้แบบเนี่ยเห็นไหม โอ้ย beanstalk มันบัง มันบังอย่างมาก จะไปดูไข่กระชับปองนะคะระวางนานแล้วนะ โอ้ยระวางนานแล้วนะมันยังเปิดไม่ได้ไม่จริง มันเป็นไปได้ยังไง
เก็บผักกาดเรียงบล็อก
ไม่จริงระ ระวังไข่ไปกี่ฟองแล้วเนี่ย หนึ่งสอง สอง
ยูอย่ามาบังคับอายนะ
ไม่ได้บังคับ สองอยู่ระวังไปหลายฟองไม่ใช่หรอ แล้วไข่คง
เรา เขาพูดถึงน้ำมูก
เฮ้ยให้กล้วยมันงอกเยอะเลยเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
เอาพอดีครับพูดในน้ำมูกเยอะเฉยๆ
ไม่ต้องไปบอกงั้นปุ้นไม่ดีเดี๋ยวคนเขากินข้าวแล้วเขาดูคลิปนี้อยู่มันแย่นะปุ้น สองฟองแล้วนะทุกคน เชียวไปกลางเชียววูยังเจสี อนุมาสกมันเดสกบดกดกเด็ก เพลงอะไร เราจำได้นี่ทุกคนระวังเป็นหลายฟองเลยนะ เอ๊ะนะ
พาดูภาพพาดูตรงนี้ดิ
อะไร
เยอะไหม พูดวางอะไร
เดี๋ยวเราเอา beanstalk ไปขายก่อนแล้วเราจะหันไปดูข้าวปุ้นแล้วก็ตกใจว่าข้าวปุ้นกำลังซื้อเมล็ดอยู่แต่นั่นเมล็ดหมดสักทีข้าวปุ้นเขาซื้อหมดเลย
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
สลับไอดีสลับไอดีเล่นไหม ข้าวปุ้นเล่นแท็บเล็ตเผา
ได้
ไป ทุกคน
เขาเล่นแท็บเล็ตให้พูดหน่อยนะ
อ่ะทุกคนเราอยู่คนนี้นะเราเป็นผู้ชายนะนี่เห็นไหมเห็นเราไหมเดี๋ยวน้องจะทำการเล่น ไอ ดี เรานะคะ นี่น้องเราเล่น ไอ ดี เราแล้วนะ น้องเล่น ไอ ดี เราแล้วเอ้ยปุ้นไปไหน ปุ้นไม่ต้องเดินตามนะ ไปไปบ้านตัวเองนะ
บ้านของสาว
เราว่าสลับ ไอ ดี เล่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อพวกเรานะ งั้นเราจะแกล้งน้องดีไหมเอาอันนี้ไปลบให้มันหมดบ้านเลย เสียงเบาๆสลับ ไอ ดี ต่อไปไม่เอาไม่เอา ทุกคนเราสลับ ไอ ดี แล้วแบบน้องน้องเราเสียงดังเรามาเล่นแท็บเล็ตตัวเองแล้ว น้องเสียงดังเราไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบ